ก็มีทนายปากหมาบางคนออกมาให้คำแนะนำว่าอย่ามาฟังพวกเรานะฮะคนมันปากหมาให้มันปากหมาต่อไปอย่าไปสนใจมันเลยผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเอ่ยชื่อแล้วเป็นเสนียดจันไรกับปากผม แต่ท่านผู้ชมเดาออกใช่ไหมว่าใครเพราะว่ามันต้องการแสงมันไม่มีราคา มันเหมือนหมาก้อนหนึ่งอยู่บนทางเดินแล้วเราต้องเดินหนีมันไปให้มันดำรงความเป็นหมาของมันอยู่ต่อไป
กลายเป็นกระแสคลิปไวรัลที่หลายคนแชร์สนั่นโซเชียลเลยทีเดียวค่ะสำหรับบางช่วงบางตอนในรายการสนธิเล่าเรื่องของนายสนธิลิ้มทองกุลหลังจากที่ได้ออกมาฟาดถึงทนายบางคนชนิดที่เรียกว่าหน้าชาสะเทือนไปทั้งบากเลยทีเดียวค่ะซึ่งพอฟังแล้วเนี่ยหลายคนก็เดาได้ไม่ยากค่ะว่าหมายถึงใคร โดยในรายการสนธิเล่าเรื่องค่ะทางช่องสนธิทอล์กใน EP ไอแย้มสติสตางสตรีวันที่ 21 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นข่าวสารบ้านเมืองรวมไปถึงอัปเดตเรื่องความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของกยศ.ที่ก่อนหน้านี้ค่ะนายสนธิลิ้มทองกุลได้กล่าวถึงปัญหาและความซับซ้อนซ่อนเงื่อนของกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.ที่คาราคาซังมาหลายปีค่ะและมีความเกี่ยวข้องกับประชาชนรายย่อยมากกว่า 6,400,000 คนแบ่งเป็นผู้กู้ 3,600,000 คนผู้ค้ำประกัน 2,800,000 คนยอดหนี้รวมกว่า 483,000 ล้านบาทค่ะโดยหนี้กยศ.มีสัดส่วนหนี้เสียหรือ NPL สูงถึง 60-70% หรือประมาณ 2.3 ล้านคนจากจำนวนผู้กู้รวม 3.6 ล้านคนโดยต้องนับว่าเป็นสินเชื่อที่มีหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL สูงสุดในบรรดาหนี้ทั้งหมดค่ะและในที่สุดค่ะเมื่อค่างวดที่เพิ่มขึ้นบวกกับลูกหนี้ส่วนมากประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจและส่งผลกระทบต่อการชำระหนี้เมื่อไม่สามารถผ่อนค่างวดได้ทำให้ลูกหนี้ต้องเจอกับค่าปรับสุดโหดในอัตราสูงถึง 18% สุดท้ายลูกหนี้กยศ.ที่ไม่สามารถชำระคืนได้อยู่แล้วต้องเจอกับเบี้ยปรับจำนวนมหาศาลแล้วลูกหนี้จะมีปัญญาหาเงินที่ไหนมาจ่ายเมื่อค่าปรับสมทบเป็นจำนวนมากต่อมาเมื่อลูกหนี้นำเงินมาชำระหนี้กลับต้องเจอปัญหาซ้ำเติมเมื่อกฎหมายกำหนดให้เงินที่ผ่อนชำระต้องนำมาหักค่าปรับก่อนเป็นลำดับแรกตามด้วยดอกเบี้ยและเงินต้นที่มาเป็นลำดับสุดท้าย จากลำดับการตัดหนี้ข้างต้นทำให้ลูกหนี้หลายรายค่ะเมื่อจ่ายหนี้จะถูกนำมาตัดเฉพาะค่าปรับหรือดอกเบี้ยเท่านั้นทั้งที่เงินต้นไม่ลดลงเลยบางรายถึงกับท้อเมื่อชำระหนี้มาอย่างต่อเนื่องแต่ไม่เห็นอนาคตยอดหนี้ไม่ลดทำให้ไม่จ่ายหนี้ต่อค่ะ โดยก่อนหน้านี้ค่ะนายสนธิลิ้มทองกุลก็ยังได้มีการโพสต์ข้อความลงทางเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิในประเด็นของกยศ.ด้วยค่ะว่ามหากาพย์หนี้กยศ.อำมหิตตั้งแต่ยอดหนี้ที่ขัดกฎหมายแล้วมีหน้าหักเงินชาวบ้านได้อย่างไรกยศ.ครับอันนี้เป็นการกระทำที่อำมหิตและทำลายเศรษฐกิจมากบางรายถูกนายจ้างหักเงินไปทั้งที่ชำระหนี้หมดแล้วหลายแสนบาทเพราะกยศ.
ยังต้องการเงินจากผู้กู้โดยไม่สนใจความถูกต้องโชคดีหน่อยที่มีคนไปรู้เท่าทันโวยวายก็ได้ลดหนี้โดยมีคำถามว่าบัญชี2ซ่อนอยู่หรือไม่ถ้ามีจริงถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายโดยเจตนาทั้งสิ้น ที่ผมสนใจก็คือเมื่อกฎหมายฉบับใหม่ประกาศบังคับใช้แล้วต้องมีผลบังคับใช้ทันทีไม่ใช่ไปหักเงินผู้กู้เพิ่มโดยอ้างว่าการคำนวณใหม่ยังไม่เสร็จเพราะผมเชื่อว่ามันผิดกฎหมายและความจริงมีคนเสนอแอปพลิเคชันในการคำนวณหนี้ใหม่ให้ถูกต้องตามกฎหมายอย่างแม่นยำเขาคิดบัญชีละ10 บาท 3.6 ล้านคนก็แค่ 36 ล้านคนกยศ.ไม่เอาเพราะว่ามันมีการเตรียมพร้อมจะรวมถึงเงินค่าคอร์รัปชันกยศ.เป็นแอปพลิเคชันที่คำนวณเท่าไหร่ก็ไม่ผิดโดยเฉพาะการประกาศคณะกรรมการกองทุนเงินให้ยืมเพื่อการศึกษาเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างหนี้เงินกู้ระบุชัดเจนว่าการคำนวณที่ใช้บีบบังคับตัดลูกหนี้นั้นเป็นการคำนวณชั่วคราวที่ไม่ถูกต้องในเมื่อมันคำนวณชั่วคราวไม่ถูกต้องผมก็เลยถามว่าระบบไม่เสร็จคำนวณไม่เสร็จคำนวณผิดแล้วไปหักเงินผู้กู้ได้อย่างไรนี่มันผิดกฎหมายอีกหรือเปล่าและตั้งแต่เมษายน 2568 สั่งนายจ้างหักบัญชีลูกหนี้เพิ่มเดือนละ 3,000 บาททั้งที่กฎหมายใหม่สั่งให้คิดดอกถูกลงแล้วผมเคยสงสัยว่าทำไมยอดหนี้ที่ต้องคำนวณใหม่ตามกฎหมายใหม่ทำไมไม่ถูกต้องเสียทีหรือเป็นเพราะว่ามีคนได้ผลประโยชน์หรือไม่เช่นมีกระแสข่าวว่าการดำเนินคดีกยศ.จะต้องจ่ายให้สำนักงานกฎหมายบางแห่งทั้งการติดตามทวงหนี้ตามหนี้ทวงหนี้ฟ้องร้องรายละ 7,500 บาทจากจำนวน 3.6 ล้านบัญชีคิดเป็นเงิน 27,000 ล้านบาทมีผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์ของจำนวนหนี้ที่ทวงได้ใช่หรือเปล่า เฉพาะงบรายรับรายจ่ายกยศ.ระบุไว้ว่าในช่วงโควิด -19 ตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2566 มีลูกหนี้กยศ.ถูกดำเนินคดีไปแล้ว 9 ล้านคน ค่าใช้จ่ายเฉพาะในการดำเนินคดีในปี 2565 รวมทั้งสิ้น 434 ล้านบาทในปี 2566 ค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีรวมทั้งสิ้น 394 ล้านบาท พวกคุณมีความสุขกันมากใช่ไหม วันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม ผมและอาจารย์ปานเทพจะเปิดรับลงทะเบียนผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหนี้กยศ.ที่บ้านพระอาทิตย์ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงเที่ยงเพื่อจะรวมทุกกรณีบัตรดำเนินคดีความกับผู้บริหารกยศ.ทั้งหมดขอให้ท่านเตรียมเอกสารหลักฐานมาให้พร้อมใบสัญญาเงินกู้ยอดชำระในแต่ละเดือนและวันที่รวมถึงยอดหนี้คงเหลือและคนที่พร้อมจะมอบอำนาจให้มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินไปดำเนินคดีต่อไปแล้วเราพบกันครับ ซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมในรายการสนธิเล่าเรื่องเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะทางคุณสนธิเองก็ได้มีการอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของกยศ.ที่ได้เดินหน้าทำตามที่ได้เกริ่นไปแต่ก็มีบางช่วงค่ะที่ฟาดจุกถึงทนายบางคนแบบเจ็บแสบด้วยค่ะว่า หลายเรื่องที่เราทำมาแม้กระทั่งล่าสุดในเรื่องของกยศอย่าไปกังวลอีกไม่เกินเร็วๆนี้เราจะเดินหน้าแล้วสำหรับกยศในทางกฎหมายตอนนี้เรารวบรวมข้อมูลอยู่เราจะฟ้องศาลแพ่งหรือศาลปกครองศาลที่2คือศาลแพ่งฟ้องคู่ขนานไปเลยถ้าแพ้แล้วก็อุทธรณ์เราไม่ได้กลัวอะไรทั้งสิ้นทีนี้สิ่งที่เราทำนั้นมันก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาก็จะมีทนายปากหมาบางคนออกมาให้คำแนะนำว่าอย่ามาฟังพวกเราคนมันปากหมาให้มันปากหมาต่อไปอย่าไปสนใจมันผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเอ่ยชื่อแล้วมันเป็นจันไรกับปากผมแต่ท่านผู้ชมเดาออกใช่ไหมว่าใครเพราะว่ามันต้องการแสงมันต้องการให้พวกเราเอ่ยชื่อมันแต่ผมกับปานเทพบอกแล้วว่าอย่าไปเอ่ยชื่อมันมันไม่มีราคามันเหมือนขี้ม้าก้อนหนึ่งที่อยู่บนทางเดินแล้วเราต้องเดินหนีมันไปให้มันดำรงความเป็นขี้ม้าของมันอยู่ต่อไป ด้วยเหตุนี้ในขณะนี้อยากจะเรียนให้ทุกคนได้ทราบว่าผมบอกไปแล้วว่าถ้าใครโดนเรียกให้ไปประนอมหนี้ไม่ต้องไปให้มันส่งจดหมายมาแล้วเอาจดหมายมาให้เราเรามีทีมทนายความหลายคนที่พร้อมจะมาช่วยเราในเวลาที่เขาว่างและในขณะเดียวกันเรากำลังจะหาทนายความหลายคนที่จะมาทำงานประจำกับเราด้วย
สิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยมันก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยเอาเป็นปกติธรรมดานะฮะก็มีทนายปากบางคนออกมาให้คำแนะนำว่าอย่ามาฟังพวกเรานะฮะคือท่านผู้ชมคนมันปากหมามันปากหมาต่อไปอย่าไปสนใจมันเลยผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเอ่ยชื่อแล้วเป็นเสนียจันทร์กับปากผมท่านผู้ชม แต่ท่านผู้ชมเดาออกใช่ไหมว่าใคร <laughs> เพราะว่ามันต้องการแสง มันต้องการให้พวกเราเอ่ยชื่อมันแต่พวกผมกับปานเทพบอกแล้วอย่าไปเอ่ยชื่อมัน มันไม่มีราคามันเหมือนหมาก้อนหนึ่งอยู่บนทางเดินแล้วเราต้องเดินหนีมันไปให้มันดำรงความเป็นหมาของมันอยู่ต่อไป
ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าคลิปนี้เนี่ยกลายเป็นไวรัลที่คนแห่แชร์กันสนั่นและมีคนเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลามซึ่งหลายคนเองก็มีการพุ่งไปอย่างทนายดังที่ออกมาตอบโต้สนธิลิ้มทองกุลและอาจารย์ปานเทพอยู่บ่อยครั้ง อาทิดาว1,000%ไอเดโชทนายปากหมาไม่มีราคาขี้หมาชัดเจน จริงค่ะอย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ ใครๆก็รู้ว่าเป็นใครผมรู้เลยว่าท่านสนธิพูดถึงใครฮ่าฮ่าฮ่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็บังเอิญค่ะเป็นจังหวะประจวบเหมาะกับที่ก่อนหน้านี้ทางทนายเดชากิติวิทยานันท์เองก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านกฎหมายในคดีดังต่างๆที่สังคมให้ความสนใจและหนึ่งในนั้นก็มีเรื่องของกยศอยู่ด้วยค่ะหลังจากที่มีประเด็นเรื่องการหักเงิน 3,000 บาทของลูกหนี้กยศที่ผิดนัดชำระค่ะ เรื่องของกยศที่มีการหักเงินช่วงเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนและหักเงินเพิ่มอีก 3,000 บาทกับคนที่กู้ยืมที่ชำระตั้งแต่เดือนเมษาคือเรากู้เงินกยศไปผิดนัดเราก็ต้องใช้หนี้พอผิดนัดเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกเงินคืนทั้งหมดก็ได้ นี่หลักกฎหมายแพ่งธรรมดาผิดสัญญากู้ยืมพอผิดนัดปุ๊บคุณจะมาผ่อนชำระเป็นรายเดือนมาต่อรองก็ไม่ได้แล้วเขาก็สามารถที่จะกำหนดว่าคุณผ่อนได้เท่าไหร่จะหักยังไงก็ได้ทำได้หมดพอลูกหนี้ประเภทนี้พอโดนหักเงินเพิ่ม 3,000 ก็โวยวายไม่เป็นธรรมเดือดร้อนต่างๆคือคุณกู้เงินกยศไปดอกเบี้ยต่ำถึงเวลาคุณก็ไม่จ่ายพอไม่จ่ายเข้าทวงนานแล้วหลายปีเขาก็หักเงินเพิ่มเพราะคุณทำผิดสัญญาที่ตกลง ก็เอะอะโวยวายไม่เป็นธรรมต่างๆนานาอันนี้ผมไม่เห็นด้วยผมเนี่ยเป็นวิทยากรกยศมาหลายสมัยได้รับเชิญจากผู้จัดการกองทุนไปบรรยายคนที่เบี้ยวเงินกยศแม่งโคตรเยอะเป็นร้อยล้านบัญชีที่รัฐบาลให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาแต่คนเหล่านี้บางส่วนไม่ยอมจ่ายมีงานมีการทำก็ไม่ยอมจ่ายเอาเงินไปจ่ายอย่างอื่นมีอาชีพก็ไม่ยอมจ่ายมันก็บอกว่าดอกเบี้ยต่ำและเจ้าหนี้ก็เป็นรัฐบาลไม่สนใจคนพวกนี้ไม่มีความรับผิดชอบพอโดนหักเงินเพิ่มก็มาโวยวายบอกไม่เป็นธรรมเดือดร้อนต่างๆคุณเอาเงินหลวงไปเป็นงบประมาณต่างๆที่มันต้องรับภาษีแล้วไม่ใช้หนี้แล้วเด็กรุ่นหลังจะไปกู้เงินที่ไหนมาเรียนความรับผิดชอบไม่มีคนพวกนี้ผมไม่อยากไปให้ราคาไอ้พวกที่เบี้ยวหนี้กยศในฐานะที่ผมเป็นวิทยากรนะ
เรื่องของกยศนะครับที่มีการ หักเงินช่วงเดือนพฤษภามิถุนาช่วงนะครับนะแล้วก็หักเงินเพิ่ม 3,000 บาทกับคนกู้ยืมที่ผิดชำระตั้งแต่เดือนเมษาคืออย่างนี้ คือเรากู้เงินกยศไปพอผิดนัดเราก็ต้องใช้หนี้พอผิดนัดแล้วเขามีสิทธิ์ที่จะเรียกเงินทั้งหมดคืนก็ได้นะครับนี่หลักกฎหมายแพ่งธรรมดาผิดสัญญากู้ยืมพอผิดปุ๊บคุณจะมาผ่อนชำระเป็นรายเดือนจะมาต่อรองอะไรไม่ได้แล้วเขาก็สามารถที่จะกำหนดว่าจะให้คุณผ่อนเท่าไหร่จะหักยังไงก็ได้ทำได้หมดคราวนี้พอไอ้ลูกหนี้ประเภทนี้พออะไรพอโดนหักเงินเพิ่ม 3,000 ก็โวยวายไม่เป็นธรรมอะไรต่างๆนะเดือดร้อนอะไรต่างๆคือคุณกู้เงินกยศไปเนี่ยดอกเบี้ยก็ต่ำถึงเวลาคุณก็ไม่จ่ายนะพอไม่จ่ายเขาทวงนานแล้วหลายปีแล้วพอเขาสั่ง หักเงินเพิ่มเพราะคุณทำผิดสัญญาที่ตกลงก็เออาโวยวายไม่เป็นธรรมอะไรต่างๆนะอันนี้ผมไม่เห็นด้วยเลยผมเป็นวิทยากรกยศมาหลายสมัยได้รับเชิญจาก นะครับผู้จัดการกองทุนเนี่ยไปบรรยายเนี่ย คือคนที่เบี้ยวเงินกยศนี่แม่งโคตรเยอะเลยเป็นแสนเป็นล้านบัญชีนะเงินที่รัฐบาลให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาแต่คนเหล่านี้บางส่วนเนี่ยแม่งไม่ยอมจ่าย นะมีงานมีการทำก็ไม่จ่ายเอาเงินไปใช้จ่ายอย่างอื่นมีอาชีพก็ไม่จ่ายคือมันมองว่าอะไรหนึ่งดอกเบี้ยต่ำนะครับแล้วก็เจ้าหนี้ก็เป็นรัฐบาลไม่สนใจ นะอะไรทำนองนี้คือคนพวกนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่มีความรับผิดชอบนะครับนะมีความรับผิดชอบเนี่ยแล้วพอโดนหักเงินเพิ่ม 3,000 ก็จะมาโวยวายบอกไม่เป็นธรรมเดือดร้อนอะไรต่าง คุณเอาเงินหลวงไปเนี่ยเป็นงบประมาณไปอะไรต่างที่มันต้องรับภาระภาษีแล้วคุณไม่ใช้หนี้และเด็กรุ่นหลังจะไปกู้เงินที่ไหนมาเรียนนะคือความรับผิดชอบไม่มีคนพวกนี้ผมไม่อยากให้ไปให้ราคาไอ้พวกที่เบี้ยวหนี้กยศ นะครับนะในฐานะที่ผมเป็นวิทยากรนะ คนรุ่นหลังจะไปเอาเงินที่ไหนแล้วพวกเองยืมไปแล้วไม่ยอมจ่ายพอก็หักเงินเพิ่มโวยวายไม่พอใช้ก็เองเอาเงินไปนะเองมีงานทำเองเรียนจบแล้วถ้าเองผ่อนก็หมดแล้วดอกเบี้ยก็ต่ำ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับไอ้เรื่องกยศเนี่ยผมไม่เห็นใจลูกหนี้หรอกนะครับตรงไปตรงมานะ นะครับ เข้าใจนะ เห็นอย่าไปส่งเสริมให้คนเบี้ยวหนี้รัฐบาลไทยบอกโอ้คนไหนไม่มีเงินจ่ายเดี๋ยวรัฐบาลซื้อหนี้มาเคยผ่อน100 บาทก็เหลือเท่านั้นเท่านี้ลดหนี้ให้อย่าไปส่งเสริมการเบี้ยวหนี้ประเทศไหนส่งเสริมการเบี้ยวหนี้คือประเทศนั้นชิบหายใครก็จะมาลงทุนต่อไปใครไปกู้เงินแบงก์ก็ ต้องจ่ายดอกเบี้ยตามที่ตกลงกับธนาคารแต่ถ้าใครโกงแบงก์ใครเบี้ยวไม่จ่ายเดี๋ยวรัฐบาลดูแลให้คนก็เบี้ยวกันทั้งประเทศเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าวัฒนธรรมเบี้ยวหนี้หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า moral hazard นะ moral hazard ก็คือการวัฒนธรรมที่ไม่ดีนะคนโกงคนเบี้ยวคนไม่จ่ายหนี้รัฐบาลไปส่งเสริมดูแลอ้างว่าเดือดร้อนไม่ใช่หรอกคนพวกนี้ไม่มีวินัยทางการเงินใครจะมาลงทุนประเทศเราเข้าใจนะครับ
นอกจากนี้ค่ะล่าสุดในทางทนายเดชาเองก็ยังได้มีการโพสต์ข้อความลงทางเพจ Facebook อีกค่ะว่าเตือนภัยอย่าหลงเชื่อสื่อบางคนชวนเบี้ยวหนี้กยศหรือยุยงให้ฟ้องกยศเพราะสุดท้ายแล้วคนที่เจ็บก็คือลูกหนี้ และยังคอมเมนต์ใต้โพสต์เพิ่มเติมอีกค่ะว่าผมเคยเป็นวิทยากรอบรมนักทวงหนี้ของกยศมาก่อนกยศถือเป็นหน่วยงานที่ดีมากครับดอกเบี้ยก็ต่ำด้านชาวเน็ตเองค่ะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันรัวๆค่ะว่าสื่อมวลชนแบบนี้มือไม่พายเอาทีนราดน้ำอีกเป็นหนี้กยศแล้วยังจะไปฟ้องกยศอีกเหรอมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอรู้ดีรู้แบบผิดๆทุกเรื่องเอาเงินเขามาใช้แล้วจะยังไปฟ้องเขาอีกมึงบ้าหรือเปล่าไปให้สุดซอยไปต่อไม่ได้เพราะเป็นซอยตาลจุกรู ขณะที่อีกฝ่ายค่ะที่เห็นต่างเนี่ยก็บอกว่าก่อนจะเม้นเนี่ยหาข้อมูลกันหน่อยลูกหนี้เขาเดือดร้อนกยศมันก็เกินไปในยุคเศรษฐกิจที่ไม่มีแหลกอย่างนี้หากช่วงเมษามันเป็นช่วงคนเทศกาลท่องเที่ยวสองผัวเมียโดนหัก 7-8 พันเอาเงินที่ไหนมากระตุ้นเศรษฐกิจกฎหมายที่ลูกหนี้ไม่มีสิทธิ์ต่อรองก็เข้าใจว่าเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายคือเข้าใจแหละแต่จ่ายไม่ถึงยอดคงค้างแต่เนี่ยเล่นหักโหดไปครับแบบ1 ใน 5ของรายได้อะครับเขาจะเอาที่ไหนจ่ายเหมือนค่าคนทางอ้อมได้เลย ก็เอาละค่ะก็ไม่รู้ว่าทางนายสนธิลิ้มทองกุลออกมาฟาดแรงถึงทนายบางท่านในครั้งนี้เนี่ยจะหมายถึงใครเพราะว่าก็ไม่ได้มีการเอ่ยชื่อที่ชัดเจนค่ะขณะที่ทางทนายเดชาเองก็มีการกล่าวถึงสื่อบางช่องที่ทำเกี่ยวกับเรื่องกยศ ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงบ้านพระอาทิตย์หรือไม่ยังไงค่ะก็คงต้องจับตารอดูกันต่อไปแต่ว่าคุณผู้ชมคะจะเข้ามาคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็ระวังไว้ด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ